ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นสิ ไม่เคยเลยอ่ะครั้งแรกในชีวิต เฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลย มันน่าจะตึงก็ไม่ตึง
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันแบบ อากาศอึมครึมนะคะแล้วคือวันนี้ค่ะทุกคนกี้กำลังขับรถกลับบ้านที่สระบุรีนะคะคือวันนี้นะคะทุกคนกี้จะพาคุณแม่ไป ย้อนวัยค่ะ กี้ออกจากชลบุรีนะประมาณตี 3ตี 4ขับมานี่ถึงสระบุรีแล้วแล้วเดี๋ยว ยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันเลยทุกคนคือรีบมากๆนะคะเดี๋ยวยังไงก็จะมา อัปเดตให้ฟังกันนะคะว่าวันนี้กี้จะพาคุณแม่ไปย้อนวัยที่ไหนและไปทำอะไรบ้างนะคะทุกคนฝากติดตามกันต่อด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังจะเดินทางไปที่คลินิกนะคะ นี่นะคะโฉมหน้าของคุณนายจะพานางไปย้อนวัยนะคะ ตื่นเต้นไหมคะคุณแม่ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นสิ ไม่เคยเลยอ่ะครั้งแรกในชีวิต
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะขับรถไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะสายแล้วเดี๋ยว ยังไงก็จะอัปเดตให้ฟังกันนะคะ แล้วตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะทุกคนวันนี้กี้อยู่ที่ Dr.CherryBeauty Clinic นะคะทุกคนเย้นะคุณแม่ไปก่อนแล้วนะคะ คือทุกคนคะอยากจะบอกว่าที่คลินิกเขาคือห้องรับรองคือดีมากสวยมากทุกคนนี่ก็จะเป็นโซนรับรองอันนี้คือกี้อยู่ที่ชั้น 2นะคะทุกคนมารอคุณหมอนะคะตอนนี้คือคุณแม่ก็แปะยาชาเรียบร้อยแล้ว
สวยมากเลยนะ ชั้นสอง เฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลย มันน่าจะตึงก็ไม่ตึง
คุณแม่บอกว่า ทายาชารู้สึกเฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลยก็มันเป็นยาชา ก็มันเป็นยาชาค่ะคุณแม่
ให้พ่อมึงดู ไอ้เท่า
ลุ้นค่ะ
นั่งดูหนังสบาย
เดี๋ยว ทำข้างหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะให้ดูกันนะคะ จะให้เห็นว่าช่วงแก้มเนี่ยเขายกขึ้นแล้วก็ช่วงลำคอตรงเนี้ยเขาก็จะถูกยกขึ้นไปด้วยนะคะ
หลังจากที่ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอก็บอกว่าแม่เนี่ยจะต้องทำทั้งหมด3อย่าง Botox Mesh Lift แล้วก็ Revive ไอ้เจ้าตัว Mesh Lift เนี่ยคืออยากจะแนะนำเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นการยกกระชับผิวหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดมีดียังไงไปฟังคุณหมอกันเลยค่ะ ขอถามเป็นความรู้นิดนึงนะคะคุณหมอ
ค่ะ
ว่า การทำ Mesh Lift เนี่ยค่ะ คุณหมอมันแตกต่างจากการร้อยไหมอะไรอย่างงี้ยังไงคะไหมคะ
เรียกว่า Mesh Lift มันเป็นตรงกลางระหว่างการร้อยไหมแล้วก็การผ่าตัดยกหน้า คือจริงๆในส่วนของตัวเม็ดตะข่ายค่ะ เราใช้ในการผ่าตัดเพื่อดึงหน้าอยู่ละเพียงแต่ว่าอันที่เราเอามาใช้เนี่ยคืออยู่ในรูปแบบที่ใส่ได้โดยไม่ต้องผ่าตัดนะคะ
อ
ทีนี้
ื ม
ผลลัพธ์เนี่ยเขาก็จะใกล้เคียงกับการผ่า แต่ถามว่าเท่ากันเป๊ะไหมคือไม่ได้เป๊ะนะ เพราะหมอไม่ได้เอาพวกผิวหนังส่วนเกินออกนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าข้อดีก็คือเราไม่ต้องเจ็บมาก ไม่ต้องพักฟื้นมาก
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นประสาทเส้นเลือดที่มันอาจจะได้รับบาดเจ็บระหว่างการผ่าตัดเนาะ คือเป็นการลดผลข้างเคียงนะคะ
อ๋อ
โดยที่ว่าได้รับผลลัพธ์เรื่องของการยกขึ้นการกระชับขึ้นพอสมควร
อืม
ไหมโดยทั่วๆไปแล้วค่ะจะเป็นไหมประเภท PDO เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 6 เดือนนะคะ อย่างนานนะประมาณ 6 เดือน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยวัสดุเขาได้ประมาณ 3-5 ปี
อืม นานมากๆ <laughs> นานมากเลยค่ะ
ก็ มานานกว่าเยอะเลยแต่ไม่ได้หมายถึงว่า
ตอนนี้คุณแม่ก็ทำ Mesh Lift เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ในส่วนของภาพก็ขอสงวนนิดนึงเนาะ คุณหมอก็อธิบายว่าดึงส่วนไหนของใบหน้าคุณแม่มาบ้างนะคะ ก็ มันหายเหี่ยวจริงๆนะคะทุกคน และต่อไปคุณหมอก็จะทำ Revive ให้เลยนะคะ เพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนว่าเจ้าสองตัวเนี้ยมันทำร่วมกันแล้วดีมากๆเลย ไปดูกันเลยค่ะ โปรแกรม Revive นะคะ เขาจะเป็นการฉีด Growth Factor ของตัวเราเอง เข้าไปในบริเวณใต้ผิวหนังนะคะ เพื่อไปซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอ แล้วก็ไปกระตุ้นไปเร่งการฟื้นฟูผิวของเราเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นนะคะทุกคน ผิวของเราใบหน้าของเราเนี่ยมันก็จะดูอ่อนเยาว์ขึ้น ดูเด็กลงนะคะ เด้งนุ่มฟูนี่ก็คือมาเต็ม แล้วตอนนี้นะคะก็ ทำ Mesh Lift แล้วก็ Revive ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน จะเห็นได้ชัดเลยนะคะทุกคนว่า มันมีความแบบ กระชับตรงนี้ทุกคนดูแก้มแม่กี้คือมันฟูขึ้นนะคะทุกคน มันไม่ใช่แค่ว่ากระชับแบบตึงอย่างเดียวมันคือผิวมันฟูด้วยนะคะ นี่ แล้วบวกกับตัว Revive นะคะจาก Growth Factor อีกทุกคนคือมันเติมเต็มมากอาจจะมีรอยช้ำบ้างนะคะ เป็นปกติ เนี่ยทำเสร็จก็คือออกไปเฉิดฉายได้เลย
สบาย
รู้สึกไงบ้างคะคุณแม่
สบายมาก
รู้สึกโอ้ย เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า พอทำครบทั้งหน้าแล้วจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ใช่แล้วตอนนี้นะคะ
เห็นไหมไม่มีแล้ว
<laughs> เรียบร้อยทั้งสองข้างเลยค่ะทุกคน
ไม่มี
รู้สึกยังไงบ้างคะแม่รู้สึกยังไงบ้าง
สบายดีพอใจอ่ะ
โอ้ย
สวย
สวยไงไอ้ขอดูเนียงหน่อยค่ะ
อืม หายแล้วค่ะ
โอ้ย ขอเยอะๆขอจับหน่อยโอ้ยทุกคนคือมันแบบว่า ฟู
จากตรงนี้เยอะๆเนี่ยหายไปเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยหายหมดเลย
ผิวฟูมากเลย เดี๋ยว นี่นะ แล้วเดี๋ยวกี้จะเทียบหน้า before ของแม่ให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนไปเปรียบเทียบกันนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือ พี่น้องค่ะตอนนี้ โอเคค่ะทุกคนก็ ตอนนี้ก็คือคุณแม่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ เดี๋ยวกี้จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะยังอุ๊ยเดี๋ยวพอมันจะเดี๋ยวความบวมความช้ำนะตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะเริ่มหายไปเนาะไอ้พวก เมชตะข่าย มันก็จะเริ่มเข้าที่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ดูนะคะ ว่าหน้าแม่จะเป็นยังไงใครที่สนใจนะคะ หรือว่า มี ผู้ใหญ่นะคะ คุณแม่คุณป้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าแม้จะเป็นตัวของคุณเองนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องอุ้ย อายุเยอะแก่อุ้ยแบบมีริ้วรอยเหมือนต้องไม่ต้องรอให้หนักขนาดนี้ก็มาทำได้นะคะทุกคนแล้วกี้ขอ confirm เลยค่ะว่าที่คลิ
เนี่ย ชั้นหนึ่งค่ะ
นิก Dr.CherryBeauty นี้นะคะ ก็คือคุณหมอน่ารักมากพี่ๆก็น่ารักนะคะ แล้วคุณหมอคือจัดเต็มความรู้แน่นเอียดคือกี้ถามอะไรคุณหมอแบบ ให้ความรู้กี้ใส่เต็มมากๆเลยนะคะ
ที่สำคัญ ที่สำคัญที่สุดสะอาด
คลินิกสวยมากทุกคนแบบว่า
คลีนมาก
ขอกระซิบนะว่าสวยมากและสะอาดดีมากค่ะทุกคน ใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักติดต่อกันไปได้นะคะที่ Facebook Dr. Cherry Beauty นะคะ เดี๋ยวกี้จะ ขึ้นลิงก์แล้วก็ใส่ลิงก์ให้ดูนะคะ
บาย